ครับ พอเขาโดนฝนโดนอะไรแบบนี้นะเขายิ่งเจริญงอกงามไปกันใหญ่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือลักษณะของดอกของเขานะครับ จะเป็นแบบนี้ แต่พอเราเด็ดออกมาจริงๆนะครับ ยางเขาก็แบบ เหมือนเป็นประมาณยางขาวๆนะครับ ช่อดอกของเขาก็เหมือนจะเหมือนลีลาวดีนะครับ เนี่ยนะ เป็นยางขาวๆนะครับ ตามที่ผมอ่านใน Google มาเขาบอกว่าถ้ากินเข้าไปนะครับ มันถึงจะมีพิษนะครับ แต่ก็คงไม่มีใครไปกินนะฮะ ใช่ไหมครับ ก็คงไม่มีใครไปกินอ่ะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของต้นยี่โถนะครับ ตามความเชื่อนะฮะก็คือจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะฮะก็คือบางคนก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ไม้มงคลนะครับ เพราะว่ามันมีพิษ ก็คือพวกลำต้นพวกใบพวกดอกอะไรของมันเนี่ย เวลากินเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือแต่ผมว่าคิดว่าแบบหลักๆ คือคงไม่มีใครไปกินน่ะนะฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเขาก็เชื่อว่าดอกยี่โถเนี่ยปลูกเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นสิริมงคลนะครับ เป็นไม้มงคลประจำบ้านเลยนะครับ นะฮะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ